สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อคุณทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ ก็พามาเบิ่งกระทั่งนิสิตนักศึกษาจากม.เกษตรเพิ่นมาสาธิต ปลูก หญ้าเด้อพี่น้องเด้อให้กับเกษตรกร บ้านอัน กลุ่มบ้านท่าลาดพี่น้อง เพิ่นมาพามาปลูกหญ้าแปลงสาธิตเด้อพี่น้องเด้อ อยู่อันกลุ่มเลี้ยงงัว ของบ้านท่าลาดตำบลไหยองอำเภอเมืองโคนจังหวัดสกลนครนะครับเด้อค่อย ติดตามรับชม
รู้จักเสียบไหม เสียบเข้าไป
นี่เด็กไปปลูกอยู่เฮียนก็เคลียร์ว่า
มันหยาบ่เกิดถึงจะเรื่อง
ให้ตรงเสือกเด้อพี่น้องเด้อตรงเสือกมันสิย้ายเสือกมันสิอยู่แนวเดียวกัน แนวเสือกแนวเสือก
ไป
ขาจะกวมเสือกมันสิย้ายเสือกบ่ได้
เสียงดัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเบิ้งเสือกเบิ้งเสือก
เฮ็ดคือเพิ่นเนาะ
เออว่างเสือกเสือกมันสิตรงกันพอดีเลยบัดนี้
นี่ก็ได้ย้อน
เสียบลงน้ำตา
เบี้ยว
ให้มันจำให้มันรีบเลยเป็นหวามเนี่ย ให้มันนั่นเลยบอก เอาไว้อยู่ เอา ดินโปกๆไว้ครับ เอาดินปิดไว้
ขวดใส่เหรอ ขวดใส่นะถ้ามันไม่พ่อแดดพ่อเผามัน
บ่เขาต้องมาย่ำที่หลังก็ได้เขาต้องมาย่ำอีกทีนึง
มันก็สิเห็นสด
บ่ตอนนี้เอาขนานไปก่อนเอาให้ได้ตรงแนวไปก่อนแล้วตอนเขามาย่ำที่หลังมาเก็บที่หลังได้อยู่
โจ๊กมันเตรียมกระคืนดอกหญ้า
เห็น
เห็นตาเห็นบ้านนี่ละ
จะโรงพักนะ
สุภาพสตรีเฮ็ดงานจะตื้อไว้รอด บ่ได้มันงานไป
เอาเชือกออกรถเนาะ ก้าวเอารถมาดิ
ได้ไปน้ำกัน
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆบ่เฮายับไม่เรื่อยๆลูกก็ได้ จะให้เขาเก็บที่หลัง
เดี๋ยวสิว่าในท่านเมียตำรวจอยู่โรงพักให้ฟัง
มาเรื่อยๆง่ายไม่เรื่อย
มันตายแล้วบักตากล้อง ไปยกมือใครชื่ออะไร
หยุดมาเอาเรื่องพี่น้องคอย
บ่บัดนี้เขาจะบอกจกมาสับใส่ที่หลังวางไว้ก่อนก็ได้
เจ้ามาสับได้ที่คู่ของข่อย
มันแม่นเดี๋ยว
นครพนมยกมือด้วยนครพนมนะ
หลายอย่างหลายแนวหลาย เฮ้ยเส้นกลมสองจอกนึงย่างเว้ยใจเหรอ ลงไว้สักกันยังมาเคลียร์
ไอ้สีเขีย
ดีได้มึงมีผัวมา
ห่วยแล้วเราก็แล้วเด้ยังไม่ได้ไปเอิ้น
เอามันตายเด้บ่เคลียร์ถมมันตายเด้ เออแดดเผาแห้งเด้ เอาผู้เสิร์ฟท่อนพันเสิร์ฟให้มันเถอะท่านเด้อ
เจ้าถือสอบ
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
เดี๋ยวเร็ว
มาแน่หมดแล้ว
มันต้องมาเสิร์ฟท่อนพันนำ
โอ้ยเดี๋ยวสอบมาให้นะ
นี่สอบมึงนี่มาแม่นบ่นี่
อันพานโลกเด็กก็เห็น
แม่โลกแม่จะสิบ่เห็นมันดอก
พาลงไปโรงเรียนอยู่
พาลูกไปโรงเรียน
เห็นแต่ตอนตำโจ
แม่โรงเรียนก็เจ้าสั่งหยุดมันเลยได้ล่ะ
กับเขาเนาะ ไม่ได้เป็นมันได้ทำ ได้แค่ว่า
จำไม่ได้ลองของผู้ใดเกิดบ่เกิด
อันที่มาปลูกมีงัวบ่ทุกคนบ่ล่ะนี่
นี่ละเนาะ
อย่าว่าบ่มีงัวเด้อ
เอาไปคนกินแท้
บ่มีงัวค่ะขายที่มางัวก็ได้สิไปคนกิน
คันผัวด้าน ที่ทราบซัวอีน้าหมามตอบคำเดียวแล้วบ่ต้องเว้าหลายคือกันนั่นละ ตอบคำเดียว คันไว้ขี้ข้านคือกันนั่นละว่าซั่น
แม่นหยังบักนาวคือลกมากิน
มันเป็นเชื้อโรค
โอ้ ห้องกลางมันจะไถได้ โอ้ย ดินเหนียวพี่น้องเอ้ยมันจะเกิดบ่ล่ะเนี่ย เฮ็ดอิฐเนี่ยดินแบบนี้นะปั้นอิฐ ดินแบบทะเลาะหดเลยดินนี่
ดินเหนียวพี่น้องดินบ่ค่อยดีดอกแต่ว่ามันหาที่บ่ได้พี่น้องก็เอาดินประทานน่ะเฮ็ดปลูกเป็นแปลงสาธิตเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปลูกหญ้าเนเปียพี่น้องตัวนี้ปลูกหญ้าเนเปียเด้อครับเด้อ
ต้องปั้นให้ก่อนเนาะ
โอ้ยปั้นแล้วพอจะมาไถขึ้นคือเก่า
ปล่อยมา
ถึกแล้วล่ะปลูกแน่นอนถึกแล้วนี่ถึกแล้ว
ข้าวเดียวจ้อยเลย
เอามันเป็นที่กองกันมาทางเดียวกัน
อย่ากองก้นมั่งพี่เด้อ ห้ามกองก้นมา <laughs> จักแล้วเขาเจ้าว่านั่นแฟนคลับมาจากเบื้องทางดากน้ำแนวมาสั่นเบื้องทางน้ำ เบื้องทางก้นน้ำแนวมาสั่น เออ ดากกระดากเบาหวานนะครับเด้อ
มันสิจังไดก็ย่าให้
แปลงนี่ใส่หญ้าหวานเด้อพี่น้องเด้อแปลงนี่หญ้าหวานอิสราเอลเพิ่นว่า
ย่าเขาจำหมดเอาไว้สองขอ
เอาเครื่องนึงบ่
อย่าเอาเขาจำเพิ่นว่าเอาจงไว้ยักสองคอ
เอาพี่ได้เป็นบ่รู้
ปานอันนั้นนะปานประธานอสมว่านั่นพวกอสมนั่นบ้านมันดูแลเบิ่งข้างเจ้าของเด้อเพิ่นว่า
ไปปล่อยอยู่หั่นมา
จำได้บ่ล่ะประธานเพิ่นว่าให้เอาจงไว้สองคอย่าเอาเขาจำ
อะไรจ้า
บ่ต้องฝังมันจำฟังดีๆ
อืม เฮ้อ
นี่เบิ่งแม่เพิ่น
บ่ต้องฝังมันจำเอาไว้สองขอ
เออบ่ต้องฝังให้มันจำเพิ่นว่าเอาไว้สองคอเพิ่นว่านั่นจำไม่เด้อขอร้องหลายๆอย่าขามเสือกเด้อพี่น้อง
มาเขาคู่
ว่างไว้ล่ะทางนี้ทันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่สับอยู่
เอาไว้สองขอบ่ต้องเขาจำขอ
อย่าให้จำอย่าให้จำสองคอ
แม่จะปลูกแค่พุ่น
ถ้ามันหลายก็ซ่อนกันเด้อ
จะเอาลูกตีข้างใน
ให้คนหลายยืนซ่อนกัน
เอา ถนัดข้างหลังก็ได้ใช่ไหมครับ
เออให้มันแน่นๆเด้ออย่าว่ามันสิ เฮ็ดดีๆเด้อ
เข้าใจไหมถนัดข้างหลังก็ได้ เข้าใจหรือเปล่า
นอนลื่นๆนอนลื่นหรือหงาย
นอนลงตัว
เดิม
บ่นึกว่าหงาย นึกว่ามันหงายไว้บ่แม่นเนาะ
นอนลงก็จะพับให้นี่
จงไว้สองคอขอมือ
มันไปอยู่กรุงเทพโดนกลับมาบ้านเฮ็ดหยังบ่เป็น
เสียบจำ
สายเด้อทาง
อย่าไปไว้หลายอย่าไปไว้หลายพี่น้อง
พี่น้องพี่น้องหาข้างนี้พี่น้อง
แม่นอยู่แม่นอนทั้งสี
ข้างคนคือหลายแท้ข้างนั้นไหมจุ่มกันอยู่ไหม
มันแคบ
บ่
ของมันแคบ
โอ้ลองมันของมันแคบติ
อันยาวขนาดที่เมื่อวานเขาไปปลูก
ป้า จะมาใส่มาปลูก คือได้พันธุ์มันมา
หมูของมาให้เนาะ
โอ้
โอ้ยบริจอยด้วยค่ะ หอมกูบ่ซ่อนก่อน
โดยเฉพาะนายแจ็คปากฮะ
ไม่ใช่ของไผเบิร์ดก็ไม่กินนี่แล้ว ของยายอันยายหลอดก่อน
เบิดเด้อมาทางนี้เบิด
เสิร์ฟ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 
มาแม่มาแม่
เสิร์ฟพันเสิร์ฟพันหญ้าอันหญ้าเนเปียมาหญ้าอิสราเอลบ่พอ เอาเนเปียมาเสิร์ฟ
คุณนายเจ้าลงให้ข่อยบ่
แจกกันด้วยครับไม่ได้หลายกัน
ยายหลอดจะบ่ทันหมูติ เอาเพิ่นกาเป็นระยะได้ลูกพี่คนบ่ได้เอาคือเจ้าได้เจ้าเห็นบ่เพิ่นว่า
แล่นไปผู้ใด
โอ้ยจะแม่นมาบ่คือหมู่เนาะ แม่งอันนี้ คือบ่ถามบ่ฮู้คือบ่ถาม
หญ้าหวานเบิดแล้วบ่นี่เอาเด็บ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 
เอาหวานแล้วกัน
เบิดแล้วบ่หญ้าหวานอยู่ไสละหวานน่ะนะมาแม่ ไอ้ร่มเอาน้ำพระเจ้านี่
ฮู้จักกันมองปลูกบาดนี่ขนาดครึ่งเสือกให้ปานนั้นบ่ฮู้ว่าเสือกอีหยังว่าซั่น
จังไดไก่คอยละว่าแล้วคือเน็บทีแท้
เสือกอีหยังว่าติเพิ่นว่า
แล้วอยากได้หลายแถวนั่นของเราข่อยก็สิไปเอาของข่อยออกไปแล้วค่ะป่านนี้
โอ้ยปลูกแล้วจะไปลื้อมันเด้อ
เด้อมันขึ้นกอบักใหญ่ดิ
ที่บ่
อยู่หน้าข่อย
ที่ยังได้หลาย
แม่นอยู่ได้หลายอยู่
ที่ได้หลายที่ปุ๋ยที่รถ
มาดูความเนี่ย
เดี๋ยวว่าเสือกยังแต่ว่ามันเสือกกัน
ยามาพันยามาข่อยบ่ทันเขาเจ้าเลยนี่ขึ้นเสือกันหยังวะ
ครึ่งกันบ่ให้เลี้ยง
ได้ลำสิบอกก็บ่บอก
เอาเขาก็บ่ได้บอกเบิ่งเจ้าแล้วเนี่ยแม่เอ้ย
เสียบแม่ที่แล้วกูอยากบ่ได้หลาย
เดี๋ยวไปจะผู้ใด
ครึ่งเสือกไปแซงให้ไปพร้อมกัน
ข่อยก็ว่า
ก็ยังว่าจงไว้2 นิ้ว2 นิ้วก็บ่ฟังเพิ่นเนาะ
ห่างปาน
โอ้ย
ยายหลอดบัดเทีย
เพิ่นก็ยังบอกอยู่ว่าจงไว้2 นิ้ว2 นิ้ว
ข่อยก็หูจักอยู่อันฮัดอยู่ในสวนข่อยน่ะบ่ฮอดบ่มีหม่องสิวีขึ้น
เอาเสียคือเบี้ยวแต่บ้านนี้ เบิดนั่นต่อไป กินกันได้ทีละ
มันไงเพิ่งได้มันไงเอายาหวานแล้วแล้วก็ทั้งนั้นต่อไปอันนี้
หญ้าสมไว้ข้างหลังหญ้าหวานซะก่อนยายหญ้าสมต้องรอเกลือก่อน
แล้วเพิ่งปลูกแซ่บไปเนี่ยคนละยากัน
หญ้ามีหลายหญ้าเลยหญ้าสมหญ้าหวาน อันหญ้าหวานปลูกไปเลยบ่ต้องใส่เกลือหญ้าสมมันใส่เกลือดิ
ตัดหยังตัดอันนี้ล่ะ เพราะว่ามันยากคนละตัดออกตัดออกคนละกองกันด้วยเขาบ่ได้ใส่ใจมันนะ
คือเบี้ยว เล็บ
เอา ตั้งให้
เฮ็ดดีๆเด้อว่าสิปลูกพันธุ์บ่ได้ฮอดพันธุ์เด้เฮ็ดบ่ดี
มาเสียฮอดใช้ใจ
บ่เกิด
ว่าเพิ่นมีประโยชน์แล้ว
ฮะ
จักว่าเพิ่นมีประโยชน์แล้ว
เพิ่นไหน
เพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ยจักเด็ดว่ามันหยังเพิ่นว่าซั่น
สาเหตุการเมื่อยเนี่ยเพราะท้องใหญ่
หวานนี่น้องนี่เปีย
ลุกๆนั่งๆมันก็เลย
อันนี้บอก
ใส่
น้องบ่
น้อง อาหาร
ไม่น่าจะท้องใหญ่อย่างเดียวนะกูดูอยู่เนี่ย
ได้เมิด
มาหรือยังมา
โอ้จักฝ่าวนั่นเจ้าคุณน่ะคุณนายเสียเพิ่น
ปานไปปลูก
เสียมร่องงะ
ปานไปปลูกหญ้านรกจักรพรรดิสั่งมาเป็นขอมาเนาะสั่งลูกน้องปลูกเบิดเลยเด้ บ่แล้วมาว่าสูปลูกถือทางบ่หั่นโอ้ยดอกทางปลายลงมันบ่ขึ้นได้ทางปลายลงนั่น
แน่จริงตายเลย
ให้สังเกตดิเอาหันลงพื้นดิเอาเงามาลงพื้นดิ
จังปลูกมันนี่นะครับ
เออ
หยุด มันก็เป็นหาต้น
อย่าอันนี้ลงทางใดก็ได้
บามันต้องมีทางปลายทางเงาอยู่ได้เห็นว่าก็ได้เนาะ
เอาไปเขาที่จะปลูกมันนี่เงาเขาก้อน
เออ
ต้องไปเขาก้อน
มันสิหาทางขึ้นมัน
แบบนี้เอาเงาเขาตัวละอันเอาปลายเขามาแล้วแต่พันหญ้า
กลมเลยนะ
หญ้าแต่ละพันมันบ่คือกันเด้แต่ว่าพันนี่ต้องเอาเงาเขา
เอาเงาเขามา
เออไปเอาปลายเขามันสิเกิดเนาะ
มันหาทางสิออกยากนี่ล่ะ
โอ้ยมันบ่ถือข้างแนวเด้อ
ไปเขาไม่ได้ทั้งนี้เอาเงาเขาก้อน
พันยาเว้ยเราเต้
เบิดแล้ว
เบิดละเดินมาเดินมาเดินพันมา
ไม่ได้มี
ยืนสั้นเธอเลยอยู่หั่น
สนุกสนาน เรียกทำงาน
ขึงเสือกไว้ขึงเสือกไว้ไปมันหมู
เห็นว่าได้ยืนเอาเข้ามามาแล้วบ่นี่
เมื่อไหร่
เอามา
เอาหวานมาเอาหญ้าเปรี้ยวมาบัดนี้หญ้าเนเปียมาเติมมันเพิ่มเบิดพันธุ์หวานเบิดแล้ว เอาแม่ยายรอนั่นน่ะตัวนึงนั่น
เอาคุณละอัน
ยายจันอุ้มหญ้าหยังนั่น
ยายจันถ่ายรูปไว้
สิแม่นมาตอนนั้นโอ้ย
นี่บอกเขาว่าสาวจัน
คุณค่าของมัน
เอาแม่
เวียน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เวียนออกสิ
เบียนห่างๆไว้มันแยกกันเพราะว่าหญ้าหวานกับหญ้าเนเปียมัน
เดี๋ยวมันงามกัน
มันสิงามกันเด้มันสูงผิดกันเด้
เปียมาพี่
เออเนเปียมาพี่ให้มันห่าง เว้นระยะห่างคือนายกคนว่านี่2 เมตรขึ้นไป
เอาท่าไหนเนี่ยท่าไหน
ท่าเก่าท่าเก่า
บอกโอ้
ถ้าเกาเอาเงาเขาเด้ออย่าปลายเขาเด้อ
มักนอนอยู่เอา
ฟังข่าวว่าเขาให้นายกฉีดวัคซีนก่อนนายกให้อนุทินก่อน
บ่
อนุทินก็นายกฉีดก่อนผมฉีดติดกับนายกก็ได้
ยืนหันใจทิพย์ที่นะบอกให้ทิพย์ให้ยืนหันใจทิพย์
ย่านตายไปทนาย
พี่ย่างออกนาพี่
เอาไปเอาที่บนเฮ็ด
ฮะ
เอาไปเอาวะ
อย่าเอาปลายเขาเด้อพี่น้องเด้อเอาเงาเด้อเขาเด้อหันปลายเขาแล้วพิษใหญ่เด้นี่บ่ขึ้นเด้
ว่าสิพาเด้อเราไป
เออ
ฟังเวียนบัดเนี่ย
ลงนั่น
มันนึงคือบ่บกเข่าซะนะ
เป๊ะเป๊ะ
อันใดอันใด
ก็สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้สนุกก็ได้ครับ เด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ คลิปหน้านี่มาพ้อกันในเรื่องอันเพิ่นสิอบรมเรื่อง หมักอาหารหมักเด้อพี่น้องเด้อเป็นอัน มันสำปะหลังหมักพี่น้อง เป็นแป้งมัน หมักคลิปหน้าเจอกันนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ